มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รอยยิ้มที่เศร้าที่สุด ชาวโซเชียลน้ำตาซึมนะคะ ภรรยายิ้มสู้หอบเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดสามี แต่ถูกเมินค่ะ เว็บไซต์ World of Buzz เผยว่าเมื่อเร็วๆนี้นะคะในโซเชียลมีเดียได้แชร์คลิปวิดีโอจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ซึ่งเธอกำลังจะทำเซอร์ไพรส์สามีในวันเกิดนะคะ เป็นโมเมนต์ที่ชวนให้ตื่นเต้นและลุ้นด้วยความดีใจอย่างมาก แต่ปฏิกิริยาที่เธอได้รับกลับมาจากสามีนั้นทำให้หลายคนที่ได้ชมใจสลายไปตามกันค่ะ โดยหญิงผู้เป็นภรรยาได้ตั้งกล้องถ่ายเอาไว้ในบ้านก่อนที่จะถือเค้กวันเกิด หลบที่ด้านข้างประตูรอจังหวะที่สามีเดินมาเปิดประตู แต่เมื่อสามีเปิดประตูเข้ามาเห็นกลับเดินผ่านไป ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ด้านภรรยายังคงยิ้มสู้พยายามจุดเทียนที่ดับไปอีกครั้งหนึ่ง แต่สามีกลับเมินเฉยไม่รับรู้ใดๆเลยค่ะ ทำเอาภรรยาไปไม่เป็นนะคะ ภายหลังจากคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกโพสต์ไปเพียงไม่กี่วันก็ได้รับความสนใจอย่างรวดเร็วค่ะ พร้อมทั้งพากันเข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย คอมเมนต์ส่วนหนึ่งกล่าวนะคะว่า ฉันเห็นความผิดหวังเสียใจใต้รอยยิ้มของเธอ ถ้ามีคนมาเซอร์ไพรส์ฉันแบบนี้ ฉันจะซึ้งใจและกอดเขาไว้แน่นๆ เธอยังคงยิ้มสู้ นับถือหัวใจเลย ฉันน้ำตาไหลเลยนะ มันเศร้าจริงๆ อย่าทำกับภรรยาของคุณแบบนี้เลย ทางนี้มีผู้ใช้โซเชียลบางรายพยายามแนะนำว่าไม่ว่าคุณจะเหนื่อยจากที่ทำงานมามากแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าอย่าเอาปัญหากลับมาที่บ้าน และอย่าลืมว่าเธอคือภรรยาของคุณ ทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ